สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาส่งสิรินะครับ ทีมงานหนังสือพิมพ์ Kampeenews ได้มีโอกาสไปร่วมพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญพยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัด ระยอง เป็นพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เรามีบรรยากาศ พิธีบวงสรวงแล้วก็พุทธาเทวาภิเษก วัตถุมงคลรุ่นนี้ มาฝาก ไปดูคลิปคลิปนี้กันนะครับ
ยกา
เหรียญพยัคฆ์แสนล้านหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง
คันธพันนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจ
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ วันนี้เป็นการทำแบบภายในนะครับไม่ได้บอกให้ผู้คนมาร่วมพิธี
นังสาทโวเม สุนัล
กันนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ยัง
โต ธรรมสวนกโร
ยังมี เรื่องของ
ยัมพระทันตาธรรมสวนกโร
โรคนะครับในบางพื้นที่นะครับก็เลยจัดแบบเป็นการภายใน
อายัมพระทันตาธรรมสวน
แต่เรา นะถ่ายทอดสด ให้ท่านได้ติดตาม
ก โร
รับชมนะครับนะเรามีการถ่ายทอดสดให้ท่านได้รับชมเดี๋ยว
อายัมพระทัน ตา
ในช่วงของบวงสรวงแล้วก็จะมีในช่วงของ
ขอ อัญเชิ ญโดยชัย ขออัญเชิญองค์อินปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมานใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ ประกาศสิทธิพรชัยในสยามเปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณาธรรม ทั้งโลกสามต่างสยบนบประนม ขออัญเชิญเทวาหกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถม ครั้นว่าได้เลิกดีที่อุดม เป็นปฐม มงคลเลิกให้เบิกชัยบัดนี้ได้เลิกงามยามมงคล พวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมกายถวายทูลเชิญองค์พระวิษณุกรรมเทวา เสด็จเป็นพระองค์แรกขอพระองค์จงเสด็จลงมาสร้างสุวรรณพระพาพระองค์ราชนานพิธีให้ใหญ่ยาวรีสามสิบหกห้อง เพื่อรองรับเทพพยดาเจ้าที่จะได้เสด็จณมณฑลสถานรานพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญพยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อรวยอาคาสาโรแห่งวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองแห่งนี้ณการเวลานี้พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภควโห ติโรกระเสถังอภิปูชยามิบูชาทยามะประติประติบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาบูชาคุณบิดาสุขเตเจเสติประติปติบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณมารดาปริตาสุขเตเจเสติประติปติบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา บูชาคุณครูบาอาจารย์บูชาพระวิษณุกรรมเทวาบูชาทยามะ อัคคีพาหูบุพังอัคคิเนทัตวาปุปเจตมังปเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขานิสรณะนิพพานะสจิกรณทายะเอวติมันโนวันนะวันโน ยาสัสสิโนโมทะมานาอัทัง สุปุริมันจาทิสังทตารโทตกิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรันติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโร ทิสาทัตทัลลมานาอาทัง โส วอนขอพรปู่องค์ฤทธาเวทมหาสุวรรณปิยะทรงดล สู่พิธีให้เป็นเศรษฐีทุกคน ปู่ช่วยมาบันดาลบันดลให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรโอมอัญเชิญมาโปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่สัพพะทุกโรคร้ายอย่าได้มีปู่ช่วยมายินดีสมหวังดังวาจา วอนขอพรน้อมดุษฎีไร้ราคีมีเงินทองมากองตรงหน้าได้มีกินทั้งทรัพย์สินเงินตาองค์เวสสุวรรณลงมาช่วยให้แรงใจวอนขอพรพระธนบดีโปรดปราณีเมตตามาอยู่ใกล้ๆอิติปิโสวิงวอนประทานพรชัยยมราชาโนไทยท้าวเวสสุวรรณโนสุขังวอนขอพรมหัตถราไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพังให้อุดมสุขสมมีพลังให้มีชื่อเสียงโด่งดังก้องไปทั่วธานีวอนขอพรกุเวรุสีเวสสุวรรณนี้ดลใจให้ลูกทั่วราให้สดชื่นรื่นลมสมราเป็นผู้มีปัญญาเรื่องชื่อระบือไปไกลวอนขอพรเท้าท่านในแล้วให้ขาดแคล้วร่ำรวยมั่งมียิ่งใหญ่เป็นจริงสมหวังดังตั้งใจมีสุขมีโชคมีชัยดังเวสสุวรรณให้พรเวสสักพุทธโอมพระยาคุตโอมพระยาคุตโอมพระยาคุตบัดนี้ได้เลิกเปิดเวหา น้อมทูลเชิญเจ้าแห่งเวหา นามว่าพระยาครุฑได้เสด็จเหนือมณฑลพิธี วัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง เปิดเบื้องบน เปิดท้องฟ้า เปิดเวหา สู่มณฑลพิธีบวงสรวงพระยักษ์แสนล้าน หลวงพ่อรวยอัคคสาโร โอมวีรุณปักษากรังกตา พิธีปูชา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิ มามานะโมพุทธายะ บัดนี้ได้เลิกงามยามมงคลเชิญพระยาครุฑว่าอหังคุทาเรนะ อหังคุทาเรนะ อหังคุทาเรนะ คุรุธาเทวราช ราชาเทวา อิทธิฤทธา อิทธิเดชา นะมะอะอุ อุกะกานัง จะอะภะคะกะยะพะตัง วะโมทุทันตานัง พระยาจิตสุบรรณครุธานัง นารปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาราพัง พระวันตุเม โอมเอ๋ยพระยาครุฑเวหาหน วิหกรมจงพัดมา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิราพัง พระวันตุเม โอมวิษณุยเทวตา อิทธิโยอัญชริยายคุณัง พิธีปูชิตวา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปการาปการากาเรติสัมผัสโส สัมผัสสะ กายยานัง เทวมนุสสานัง อัญชริยายะนามัสสิกา ปูชิตวา อิสวาสุ โอมมามุตมหามุต ข้าแต่พระยาครุฑจะเดินหน สิ่งชั่วร้าย จงถอยไปให้พ้น ข้าจะเสกด้วยนะโมพุทธายะนชารีติปูเก้าเสด็จกาสิทธัตถะ พระยาครุฑเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจงเปิดฟ้า เปิดมณฑลพิธี เปิดเหนือเวหา เปิดการงานให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดแสงสว่างสู่มณฑลพิธีบวงสรวง พระยักษ์แสนล้าน หลวงพ่อรวยอัคคสาโร วัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง ณ การบัดนี้ด้วยเถิด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญพยัคฆ์แสนล้าน ณ มณฑลพิธี โบสถ์วัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง โดยมี หลวงพ่อรวย อคสาโร เจ้าอาวาสวัดมาบตาพุด พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง จุดเทียนชัย และนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ หลังจากดับเทียนชัย หลวงพ่อรวยท่านได้เมตตาจารย์อักขระเจิมภาพ และมีพิธีการทำลายบล็อก รุ่นนี้มีเหรียญแช่น้ำมนต์ในพิธีด้วย พระดีเกจิดัง นามเป็นมงคล อีกท่านแห่งเมืองระยอง พระครูสุขุมธรรมธาดา หรือหลวงพ่อรวย อคสาโร เจ้าวาดวัดมาบตาพุด พระเกจินักพัฒนา ศูนย์รวมทางจิตใจของชาวมาบตาพุด ศิษย์เอกสายตรงของพระครูวิจารณ์ธรรมกิตติ หรือที่สาธุชนรู้จักกันในนาม หลวงปู่หินวัดหนองสนม อดีตพระเกจิคณาจารย์ ผู้เรืองเวทองค์หนึ่งของระยอง ท่านเป็นชาวระยองโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีระกา ณ บ้านทุ่งตะโนด ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีพี่น้องรวมเก้าคน หลวงพ่อรวยในวัยฉกรรจ์มีโอกาสเข้ารับราชการทหารหลังปลดประจำการได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ณ พัทธสีมา วัดเนินพระ โดยมีพระครูวิจารณ์ธรรมกิตติ หรือหลวงปู่หิน วัดหนองสนม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระประหลัดกิมหลง วัดโขดทิมทาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสมุชะอ้อน วัดเนินพระ เป็นพระอนุสาสนาจารย์ ได้รับฉายาอัครสาโร
เอาทุกรูปเลยนะ ไอ้ ตังตังหยิบแป้งเจิมตรง ตรงตู้เทียนชัยอ่ะ อาจารย์เป็นนามคือ ของอาจารย์อยู่ไหนแป้งแป้งแป้งเจิมของอาจารย์จะเป็นชื่ออะไร น่าสงสัย
ไม่หายหรอกครับเสียงยังอยู่ ครับทีนี้เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ ในช่วงของดับเทียนชัย เจิม เจิมภาพ เจิมภาพเหรียญ เหรียญเป็นเหรียญของเป็น เหรียญ เหรียญองค์ รวมนี้นะครับ เป็นบางส่วน ท่านเจิม ดับเทียน เป็นภาพหนึ่ง เจิม เหรียญ ช่วงบางส่วน ครับเดี๋ยวมีการดับเทียนชัยนะครับตอนนี้เจิม เหรียญ บางยัน ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่ ที่ พี่น้อง คนไทย เจริญ มาลงยูทูบนะครับ ที่ ที่ การ ที่โลลง นะครับ ไป ส่ง เสียง ขอบคุณ
การดับเทียนชัยแล้วป่ะ
ท่าน ผู้ชมนะครับที่ติดตาม
เจิมหน้าผากให้ผมการดับเทียนชัยแล้วป่ะ
ก็เป็นช่วง การดับเทียนชัย คำใบพลูหลังจากดับเทียนชัยแล้วก็จะมีคนละภาพ นะครับ ชัยนะครับ ชัย ชัยผู้ชมนะครับที่ติดตาม
เจิมหน้าผากให้ผม
ก็เป็นช่วง การดับเทียนชัย คำใบพลูหลังจากดับเทียนชัยแล้วก็จะมีคนละภาพนะครับ ชัยนะครับ ชัย ชัย
การดับเทียนชัย
นะคงต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับทำให้ หลายๆท่านได้ติดตามรับชมนะครับ
หาบทดับเทียนชัยให้จบไม่ได้
ท่านบอกดับเทียนชัยต้องสวดให้ได้นะครับ นี่ท่านแปล
โอเคโอเค
ดับเทียนชัยไม่ต้องสวดให้ได้
นี่น้ำมนต์อยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
สุยิทังธรรมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานะพันตันเตปทังกิเน โตโพธิยามูเลสักยาเอวันตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปา ปานังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินังมังค
บาท เหรียญแช่น้ำมนต์อยู่
ลังสุภา
แล้วบนบาทก็จะมี
ติตังสุขัน
มี มีด